พม.เตรียมจัดใหญ่ Job and Market Fair มหกรรมสร้างงาน สร้างอาชีพคนพิการ พร้อมโชว์ศักยภาพ ก้าวข้ามข้อจำกัดคนพิการ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกันตพงศ์ รังษีสว่าง ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานงานแถลงข่าว การจัดงาน Job and Market Fair มหกรรมสร้างงาน สร้างอาชีพคนพิการภายใต้นโยบาย พม.ใกล้คุณ โดยนายอัครา พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งจัดโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคาร บี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา กรุงเทพ เพื่อให้กลุ่มเปราะบางได้รับการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ ด้วยการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ที่พึงมี และสามารถตั้งหลักใหม่ เพื่อก้าวต่อไปอย่างมั่นคง โดยมีนางสาวสนธยาบุญญภูสิทธิ์ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงพม.คนพิการ ครอบครัวคนพิการ องค์กรคนพิการ อาสาสมัครเครือข่ายเอกชน เข้าร่วมงานแถลงข่าว ณ อาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการสะพานขาวกรุงเทพ
งานนี้ก็เป็นความตั้งใจหนึ่งของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับว่าในปีนี้เราจะ จัดพื้นที่จัดเวที ที่จะให้คนพิการ ได้นำผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญก็คือว่าเราต้องการสร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนพิการที่สามารถประกอบอาชีพได้ และที่สำคัญก็คือว่าเป็นจุด พบกันระหว่างนายจ้างกับ ลูกจ้างหรือผู้ประกอบการกับลูกจ้างที่เป็นคนพิการ ให้สามารถมาสู่การ พบปะ มีการจ้างงานเกิดขึ้นตอนนั้นงานวันนี้เลยเราชื่อทั้ง Job และ Market ก็คือมีการจ้างงานด้วย แล้วก็มีเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็น สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของพี่น้องคนพิการจากจากทั่วประเทศไทย ซึ่งผมมั่นใจครับว่า บางชิ้นหรือบางผลิตภัณฑ์เนี่ย พวกเรายังอาจจะไม่เคยเห็น และอาจจะทึ่งในความสามารถของพี่น้องคนพิการ ที่สามารถทำผลิตภัณฑ์ออกมาได้อย่างมีคุณภาพ และอาจจะเจอกับผู้ประกอบการที่สามารถสั่งแล้วไปนำไปจำหน่ายต่ออันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะสร้างความมั่นคงทางอาชีพและรายได้กับ คนพิการที่ไม่ยอม พึ่งพาคนอื่นแต่พึ่งพาตนเองแล้วก็เป็นที่พึ่งดูแลครอบครัวได้ อันนี้คือต้นแบบของคนพิการที่เราอยากจะนำเสนอให้เป็นให้เห็นเป็นพื้นที่ของคนพิการโดยใช้เวทีนี้ซึ่งเป็นเวทีกลางแล้วหนึ่งปีครั้งหนึ่ง งานนี้ผมว่าน่าจะเห็นทั้งผลิตภัณฑ์ เห็นทั้งความน่าตื่นตาตื่นใจที่ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตั้งใจที่จะนำเสนอโดยผลิตภัณฑ์ของคนพิการ และตั้งใจที่จะให้นายจ้างและผู้ประกอบการเจอกับลูกจ้างที่เป็นคนพิการ และนำไปสู่การตกลงเงินจ้างงานนะฮะเพื่อเป็นการปฏิบัติให้ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ครับท่านครับ มีทั้งกิจกรรมในการออกบูธออกร้าน แน่นอนที่สุดก็คือร้านค้าของพี่น้องคนพิการจากหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศ เอาผลิตภัณฑ์เอามาทั้งการผลิตเสร็จแล้ว หรือนำมาจัดแสดงหรือจัดทำผลิต ให้เห็นขั้นตอนการผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านั้น และใน ถัดมาก็คือน่าจะมีในส่วนของ สิ่งช่วยเหลือหรือเครื่องอำนวยความสะดวกหรือกายอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ นะครับ แล้วก็มีทางสมาคมคนพิการที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาสู่การ จัดแสดงนะครับ หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการก็สามารถที่จะนำเครื่องอำนวยความสะดวกหรือกายอุปกรณ์ของคนพิการมาสู่การ จัดแสดงได้ด้วย และเรามี job เรามี job matching ก็คือมีบูธของผู้ประกอบการนายจ้าง หรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการนะครับ ที่ต้องการที่จะจ้างงานคนพิการก็จะใช้เวทีนี้นะไปสู่การพบปะกับคนพิการที่สามารถจ้างงานได้ ก็นำไปสู่การจ้างงานคนพิการได้ ก็ตามชื่อเลยครับ Job and Market Fair ผมเอ่อเข้าใจว่าทางจริงๆตำแหน่งงานเนี่ย เจ้าภาพหลักก็คือกระทรวงแรงงาน แต่ว่าทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยกำลังสนับสนุนทำข้อมูลเชื่อมกันอยู่ แต่ว่าข้อมูลเนี้ยน่าจะเห็นความชัดเจนก็คือน่าจะมีตำแหน่งงานที่รองรับคนพิการให้มากที่สุดครับ จะจำนวนเท่าไหร่เนี่ยก็คงต้องดูทางผู้ประกอบการและก็ทางความสามารถของคนพิการที่จะเข้ามาสู่การจ้างงานด้วย การสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็รีสตาร์ทชีวิตเนี่ยนี่คือ แนวทางขับเคลื่อนเพื่อนำไปสู่ นโยบายของท่านรัฐมนตรีอัคราพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็นำหลักคิดหรือนโยบายพม.ใกล้คุณเราได้รับโจทย์ว่าเราทำอย่างไรที่จะ ทำให้กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มคนเปราะบางที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของกระทรวงพม.เนี่ยกับกระทรวงพม.หรือกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพม.ได้ทำงานใกล้ชิดกัน เรานำสิทธิสวัสดิการ โอกาสให้ถึงพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุด อันนี้ครับที่ก็เป็นนี่ก็คือเป็นการตอบโจทย์ ในการขับเคลื่อนนโยบายพม.ใกล้คุณของท่านรัฐมนตรีอัคราพรหมเผ่าด้วยครับ ผมเอ่อถ้าเทียบกับปีที่แล้วแล้วก็คงต้องไม่น้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับที่ผ่านมาว่าเรามีการขายสินค้าได้ได้หลายล้านบาทนะครับแล้วก็มีพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยทั้งประชาชนทั่วไปทั้งผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมทะลุหลักหมื่นคน ปีนี้เราก็คิดว่าน่าจะมีการ จำหน่ายสินค้าของพี่น้องคนพิการในสองวันเนี่ยวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ที่ ศูนย์ราชการอาคาร บี แจ้งวัฒนะเนี่ยครับก็คิดว่าน่าจะมีพี่น้อง ประชาชนและผู้สนใจเนี่ยทั้งนายจ้างผู้ประกอบการก็น่าจะไม่น้อยกว่าหมื่นคน แล้วก็น่าจะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของพี่น้องคนพิการได้เราตั้งเป้าไว้น่าจะเกินหลักล้านบาทเหมือนกัน ครับก็ก็ก็เป็นเป้าหมายที่เราคาดหวังคาด คาดหวังไว้ครับ
สุดท้ายให้ฝากเชิญชวน
ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนและผู้สนใจนะครับทั้งนายจ้างเจ้าของสถานประกอบการก็ดีนะครับทางส่วนราชการก็ดีนะครับในงาน Job and Market Fair ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ นะครับที่ศูนย์ราชการอาคาร บี แจ้งวัฒนะนะครับก็เชิญชวนทุกท่านได้มา ลองชิมลองช็อปลองใช้แล้วเข้ามา เลือกสรรดูตำแหน่งงานว่างนะครับสำหรับพี่น้องคนพิการเพื่อมาสู่การสมัครงานกับนายจ้างหรือผู้ประกอบการส่วนนายจ้างและผู้ประกอบการเองก็สามารถที่จะคัดเลือกคนพิการที่คิดว่ามีความทักษะความรู้ความสามารถ หรือสามารถทำงานได้ให้กับนายจ้างตามลักษณะของงาน ก็จะได้พบกันในงานนี้ครับก็เชิญชวนทุกท่านครับขอบคุณครับ